เจาะเบื้องหลัง สกรีนลายชิ้นงานกรอบแอร์ สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับเครื่องสกรีนระบบพิมพ์แพด 1 สี ที่โรงงานอุตสาหกรรมนิยมเลือกใช้ โจทย์ของลูกค้าเราคือสกรีนลายลงบนชิ้นงานกรอบแอร์ เป็นจุดสำคัญของกรอบแอร์ชิ้นนี้ โดยกรอบแอร์ถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่มากเลยทีเดียว แต่ด้วยทีมช่างที่ชำนาญ ได้ออกแบบจิ๊กสกรีนขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับตัวชิ้นงาน และต้องสกรีนได้อย่างต่อเนื่องไม่สะดุด ง่ายต่อการหยิบเปลี่ยนชิ้นงานเข้าและออก พร้อมแล้วก็เริ่มทำงานกันเลย ครั้งนี้เครื่องพิมพ์แพดของลูกค้าจะเป็นเครื่องพิมพ์แพดระบบ 1 สี สกรีนลายที่ไม่ใหญ่มากใช้พื้นที่การสกรีนไม่เยอะ สกรีนชิ้นงานชิ้นเดียวและจุดเดียว เลยเป็นเครื่องที่ตอบโจทย์ในงานที่สุด และใช้ต้นทุนที่ไม่สูงมาก อย่างที่เห็นแม้ว่าชิ้นงานจะมีขนาดที่ใหญ่ด้วยประสิทธิภาพของเครื่องสกรีน และลูกยางซิลิโคนคุณภาพสูงที่เราใช้ สามารถยืดหยุ่นเก็บหมึกสีและถ่ายทอดลายสกรีนได้ออกมาอย่างครบถ้วน แม้ว่าตัวลายสกรีนจะเล็กก็ออกมาครบถ้วนเลยครับ สังเกตว่าการพิมพ์ของเครื่องพิมพ์แพดจะเป็นการรับลายสกรีนมาจากแม่พิมพ์ และทำการถ่ายทอดลงสู่ชิ้นงาน การสกรีนลักษณะนี้จะเรียกว่าการสกรีนเทมโปหรือแพดนั่นเอง ด้วยเครื่องพิมพ์แพดที่มีขนาดไม่ใหญ่ สามารถหาพื้นที่ติดตั้งได้ง่าย เลยไม่ใช่อุปสรรคในการสกรีนครั้งนี้มากนัก และสามารถใช้งานไฟบ้าน 220 โวลต์ได้เลยครับ เครื่องก็ไม่ใหญ่ เห็นแบบนี้สามารถสกรีนลวดลายขนาดเล็กได้อย่างคมชัด ใครที่กำลังมองหาหรือนำไปใช้สกรีนในลักษณะนี้ หรือนำไปใช้ในอุตสาหกรรมติดต่อมาสอบถามกับบริษัทนิจินได้เลยครับ ทักมาปรึกษาได้ที่ LINE @NIJINPROPAD หรือโทร 086 842 6859 ได้เลยครับ